ต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินคัดเลือกห้องสมุดประชาชนยอดเยี่ยม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสาม ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การบริหารของนางสาวสังวาลย์ สุวรรณโสภา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสุมพิสัย ขอสรุปข้อมูลการประเมินคัดเลือกห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีโครงการและกิจกรรมทั้งหมด สิบสาม โครงการ ดังนี้ โครงการพัฒนาบุคลากรในการจัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ มีการอบรมบุคลากร สกร ระดับอำเภอโกสุมพิสัย ในการสร้างสื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เช่นการทำบอร์ดเกม และการสร้างรายการเสียงจากพอดแคสต์ เพื่อใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอน ส่งเสริมผู้รับบริการให้สามารถใช้สื่อนวัตกรรมในการเรียนรู้ หนึ่ง บรรณารักษ์ หนึ่ง นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยมีชื่อนวัตกรรม e-learning ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ตอน บุญพาข้าวลิง ตำนานแห่งวนอุทยานโกสัมพี กิจกรรมส่งเสริมบุคลากรในการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ โดยให้บุคลากรมีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนตลอดชีวิต ผ่านแบบฟอร์มออนไลน์ เช่นการใช้แอป เอ็ม เค เอ็ม Mobile Library ฐานข้อมูลแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการมหาสารคามฮักอ่านมุ่งสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมการเรียนและการเรียนรู้ในห้องสมุด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โครงการอ่านหนังสือในสวนครั้งที่สอง โครงการห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ภายใต้ชื่อว่าห้องสมุดบ้านขิงแคง ตั้งอยู่ที่บ้านแก้งขิงแคง หมู่ที่ห้า ตำบลแก้งแก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้กับชุมชน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในชุมชน ให้เกิดการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน และสร้างห้องสมุดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชน โครงการเปิดห้องสมุดส่งเสริมการอ่านสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ กิจกรรมบันทึกเล่มโปรด พัฒนามุมห้องสมุดทุกแห่งให้มีมุมภูมิถิ่น เป็นศูนย์ข้อมูลท้องถิ่น มีการจัดมุมภูมิถิ่นภายในห้องสมุด มีการนำเอาเนื้อหาข้อมูลประวัติอำเภอโกสุมพิสัย มาทำเป็นข้อมูลแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นของทั้ง สิบเจ็ด ตำบลมาไว้ภายในห้องสมุด กิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ โดยส่งเสริมและพัฒนาสกรระดับตำบล บ้านหนังสือชุมชน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในทุกพื้นที่ของอำเภอโกสุมพิสัยทั้ง สิบเจ็ด ตำบล โครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อเสริมสร้างทักษะและทราบถึงบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัคร จัดทำความร่วมมือกับภาคเครือข่ายในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผลงานที่เคยได้รับ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชมเชยประกวดหนึ่งบรรณารักษ์หนึ่งนวัตกรรม ส่งเสริมการประกวด กิจกรรมการแสดงผลงานทางวิชาการ และการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่ หนึ่ง การบริหารจัดการห้องสมุด องค์ประกอบที่ หนึ่ง ระบบจัดการห้องสมุดมีการดำเนินงานตามแนวทางการขับเคลื่อนตลอดชีวิต สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม และมีการสรุปผลการดำเนินงาน นำผลที่ได้มาปรับปรุง และพัฒนาการดำเนินงานของห้องสมุดประชาชน องค์ประกอบที่ สอง ระบบบริการภายในห้องสมุด ใช้ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ แอล อาร์ แอล เอส โปรแกรมในการจัดการบริหารงานในห้องสมุด มี Facebook YouTube และแอปพลิเคชัน เอ็ม เค เอ็ม Mobile Library องค์ประกอบที่ สาม การพัฒนาอาคารสถานที่ มีการจัดภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอก ให้มีบรรยากาศส่งเสริมการอ่านและเอื้อต่อการให้บริการ องค์ประกอบที่ สี่ มีการพัฒนาอย่างเหมาะสม สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีคุณภาพ บุคลากรได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ และทักษะเกี่ยวกับการดำเนินงานห้องสมุด และนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ ห้า การมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่าย มีความร่วมมือการจัดกิจกรรมกับชุมชน และรับความคิดเห็นข้อเสนอแนะของชุมชนในลักษณะต่างๆ ด้านที่ สอง ผลงานเชิงประจักษ์ที่เห็นเป็นรูปธรรมและเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ หนึ่ง การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการจัดกิจกรรมตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดมหาสารคาม องค์ประกอบที่ สอง การผลิตสื่อหรือนวัตกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการคิดค้นจัดทำและพัฒนาสื่อนวัตกรรมในการส่งเสริมการเรียนรู้ แอปพลิเคชันห้องสมุด ประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย และนำไปเผยแพร่ให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม องค์ประกอบที่ สาม การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ในรูปแบบที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ สี่ การจัดกิจกรรมตามแผนร่วมกับภาคีเครือข่าย องค์ประกอบที่ ห้า การใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น มี Wi-Fi บริการในห้องสมุด มีโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ของห้องสมุดประชาชน เช่น เพจ Facebook คิว อาร์ Code สื่อการเรียนรู้ รวมถึงมีบริการคอมพิวเตอร์เพื่อการค้นคว้าและสืบค้นข้อมูล ผลงานดีเด่นในการให้บริการ ความพึงพอใจของผู้รับบริการจากการให้บริการของห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย พบว่าความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ด้านที่ สาม ผลงานที่ประสบความสำเร็จ ห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย จะรักษามาตรฐานและพัฒนางานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบของชุมชนต่อไป